สิบสองนาทีเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้า ไอ้คดีที่เผาเมียแทงเมียตายน่ะไปจับผู้ชายได้แล้วนะ
ค่ะ
ผู้ชายบอกก็แค้นใจอ่ะตีจากด้วยและสมบัติที่หามาก็ชื่อเมียหมดและนี่ผมนี่นะผมนี่นะผมกำลังจะกระโดดน้ำตายอยู่แล้วเนี่ยคุณรู้ไหม
กรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยพร้อมก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบ ภายใต้วิสัยทัศน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งมอบบริการประกันภัยที่เป็นมิตร มุ่งสานต่อพันธกิจ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า สู่การเป็นบริษัทประกันวินาศภัยที่พร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันภัย และบริการที่เข้าถึงง่าย สะดวกรวดเร็ว พร้อมใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
เราก็มีเป้าหมายที่จะเติบโตโดยมีเบี้ยประกันภัยรับรวมที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับ จะนำพาองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรที่เป็นดิจิทัลให้มากขึ้น ให้ประกันภัยของเราเนี่ยดูแลทุกๆกลุ่มก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ